สำหรับชาวราศีกันย์ที่โสดนะครับอ้าวเรามาดูกันนะครับไพ่ชุดนี้จะบอกอะไรกับเราบ้างนะเออบางคนบอกแม่อยากเจอใครที่ถูกใจแถวนี้มีไหมก็บอกว่าแม่ในเดือนนี้เนี่ยนะอีกสามสิบวันเนี่ยมันมีโอกาสได้เจอเจอคนที่อกเออเขาเรียกว่าคนที่ชอบนะแต่เขาบอกแม่มันก็ไม่ได้ว่าจะโสดโสดซิงซิงกันเบอร์นั้นนะครับก็อาจจะต้องทำใจไว้สักนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีกันย์เนาะเขาบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องไปซีเรียสหรอกนะ ทำใจให้สบายๆนะอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ถ้าว่ามันถึงเวลาเป็นของเรามันก็เป็นของเราเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะเออเราสองสามคนกันไปก่อนนะครับอย่าไปจริงจังแบบโอ้โหนั่นจะต้องฉันจะต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้นะก็คุยคุยกันไปก่อนตะล่อมตะล่อมกันไปก่อนอย่าไปซีเรียสนะสำหรับคนโสดอ่ะคนที่มีคู่เขาบอกว่าทำอะไรกันเนี่ยก็ต้องใจเย็นนะเอาทางพระเข้าข่มนะครับทำอะไรก็ต้องช่างหัวมันนะในเดือนนี้นะครับนะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยไอ้คู่ของเรานะเราไปควบคุมเขาไม่ได้หรอกนะมันบางทีถ้าไปคุมมากคุมมาก็ประสาทจะรั่วหัวจะปวดว่ากันอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าอะไรที่ปล่อยวางช่างหัวมันเนี่ยนะคุณเองจะได้พบกับสิ่งดีๆในชีวิตนะในเรื่องของคู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของแฟนในเรื่องของครอบครัวนะครับอ่ะเอาคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวราศีกันย์นะครับ